สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาชมตะโกอีกต้นหนึ่งนะครับซึ่ง ต้นนี้ได้มานานแล้วนะครับแล้วก็มีลักษณะของกิ่งนะครับที่ขึ้น ยากต่อการคัดกิ่งนะครับเพราะว่า มันขึ้นมาในทิศทางที่ดีนะครับเป็นไม้กึ่งๆตกกระถางก็ได้นะครับแต่ทีนี้ผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแนวความคิดนะครับก็อยากให้ไม้ต้นนี้นะครับออกมาเป็นในรูปแบบของ กึ่งๆทรงต้นเอนชายแบบจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มนะครับภาษาที่นี่เรียกจุ๋มจิ๋มน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามคัดกิ่งออกไปนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่ กลับมาแล้วนะครับ ลักษณะของการทำนะครับก็เอาตรงนี้ออกนะครับสาเหตุก็คือว่าเดี๋ยวมันจะไปบังส่วนนี้นะครับเพราะว่าระยะของตรงนี้ค่อนข้างที่จะกระชั้นมากจนเกินไปนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับก็อยากจะบอกน้องใหม่ด้วยนะครับถ้าขืนเอาไว้ปุ๊บตรงนี้มันจะบวมนะครับพอบวมแล้วมันจะดูไม่ดีนะครับดังนั้นเอาออกนะครับเพราะว่าระยะของตรงนี้ มันแคบเกินไปมันสั้นเกินไปนะครับไม่ดีนะครับเอาออก ทีนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ อันที่จริงแล้วส่วนตรงนี้มันจะต้องปรับองศามาในลักษณะนี้แล้วก็ตีกลับอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้เราจะไม่ทำการแก้ไขแล้วก็มีเหตุผลในการสร้าง ยอดที่องศานี้นะครับก็เพราะว่าเราต้องการที่จะให้ได้ระยะความสูงนะครับเพื่อที่จะ เว้นช่องว่างของตรงนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะให้เกิดช่องไฟในอนาคตนะครับส่วนกิ่งนี้นะครับเดี๋ยวก็อาจจะมีการสร้างตวัดกลับหลังนะครับไม่ได้สร้างตรงๆอย่างนี้นะครับก็จะต้องไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะ สร้างรายละเอียดในชุดของหลังส่วนตรงนี้เป็นกิ่งนะครับเดี๋ยวก็จะปล่อยตรงนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับส่วนตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นว่า มันเงยหัวนะครับ แล้วก็ตวัดมาอย่างนี้แล้วก็ตวัดตกนี้นะครับเพื่อสร้างลีลาก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะสร้างทางแยกเป็นรูปตัว Y นะครับแล้วก็จะปล่อยไหลไปแล้วก็สร้างยอดสร้างพุ่มตรงนี้อีกชุดหนึ่งแต่สิ่งสำคัญแล้วคือชุดยอดของตรงนี้จะต้องเป็นพระรองนะครับส่วนพระเอกก็คือจะเป็นยอดนี้นะครับดังนั้นเนี่ยโครงสร้างของไม้ต้นนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นในลักษณะ2ยอดนะครับยอดที่1นะครับยอดที่2เป็นยอดพระเอกนะครับเมื่อรวบรวมองค์ประกอบแล้วเนี่ยมันจะได้ในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า มีช่องไฟมีอะไรทุกอย่างนะครับก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับก็พิจารณาหรือไม่พิจารณาก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับผมก็มาบอก เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการสร้างไม้ที่ผมสร้างนะครับ ไม้บางกิ่งที่มีกิ่งที่ ผิดหรือไม่ได้ขนาด หรือว่าไม่ได้มาตรฐานก็ตัดออกไปนะครับถึงว่ากิ่งจะมีส่วนโค้งมาจากป่านะครับหรือว่ารายละเอียดมาจากป่าบ้างแล้วบางส่วนแต่มันไม่ใช่ก็ต้องเอาออกนะครับอย่างที่บอกว่ากิ่งมันเคยอยู่ตรงนี้ บางคนนะครับใช้เป็นกิ่งหนึ่งนะครับกิ่งหนึ่งนะครับถ้าพิจารณาดีๆแล้วดูขนาดนะครับมันเกือบจะเท่าอันนี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงไปได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับควรที่จะสร้าง ชุดใหม่เข้ามาแทนที่ตัวนี้แทนนะครับเพราะว่า ด้วยขนาดที่ใกล้เคียงกับลำต้นก็จะไม่เป็นที่นิยมในการสร้างไม้บอนไซนะครับแต่ว่าถามว่าสร้างได้ไหมมันก็สร้างได้แล้วแต่บุคคลอย่างที่ผมเคยบอกว่าในเรื่องของมาตรฐานนะครับก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับว่าอะไรได้อะไรไม่ได้นะครับ ก็ทำไปแต่ผมไม่ได้เอาไม้ไปประกวดแต่ผมเน้นมาตรฐานนะครับถ้าเกิดว่าใครพึงพอใจที่จะซื้อไม้หรือรับไม้ไปดูแลต่อเนี่ยเขาก็ได้มาตรฐานตรงนั้นไปด้วยนะครับไม่ได้ว่าทำไม้แบบว่าไม่มีทิศมีทางเหมือนว่าไม่มีกฎเกณฑ์อะไรนะครับ ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆก็เลือกเอาได้นะครับเพราะว่าเราเป็นคนตัดสินใจเป็นเจ้าของไม้นะครับสามารถเลือก ได้ว่าเราพึงพอใจในลักษณะไหนนะครับ สำหรับรากต้นนี้นะครับก็จะเป็นรากที่ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมันลอยพ้นดินนะครับเดี๋ยวก็จะต้องมีการกบฝังชุดนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็รากก็จะพยายามดูนะครับว่าส่วนไหนที่ระดับของสันรากไม่เท่ากันก็จะตัดออกในอนาคตนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องปล่อยไปก่อนนะครับเพราะว่า ต้องการทำส่วนยอดให้มันจบก่อนส่วนนี้ สำหรับตะโกมันเสริมเติมแต่งรากยากค่อนข้างยากมากนะครับต้องมีทักษะ นะครับเพราะว่าจะต้องไปหารากลำต้นที่ใกล้เคียงจากตรงนี้ดังนั้นเนี่ยในป่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่ ตะโกไม่สามารถที่จะชักดึงได้เหมือนกับไม้ที่ไม่เอาดินมานะครับดังนั้นเนี่ยการได้รากมาแต่ละเส้นก็จะต้องมีดินนะครับหรือไม่ก็อาจจะเพาะเม็ด นะครับแล้วก็ เมื่อได้ขนาดก็ตรงนั้นก็มาเสริมได้นะครับ ก็เป็นวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งได้นะครับเพื่อนๆครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็บอกแนวทางให้ทราบเพียงแค่นี้นะครับก็ขออนุญาตจบก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับหลายๆท่านนะครับที่ ติดตามงานของผมนะครับก็เป็นงานที่ทำแบบ เรื่อยๆนะครับไม่ได้เร่งรีบเพราะเวลาค่อนข้างน้อยนะครับไว้พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับ